ค่ะตอนนี้นะคะก็กำลังขึ้น ต้นทุเรียนนะคะถุงเบอร์สิบนะคะ จำนวนห้าร้อยต้นนะเจี๊ยบยกต้นยกต้นยกต้นขึ้นมาดูมาโชว์ให้ลูกค้าดูหน่อยค่ะอ่าหันมาทางกล้องหันหน้าไปมาหันหน้าไป นี่ไม่หน้าใบคือเขียวๆนี่หน้าใบ
แต่ไม่รู้บอกไปแล้ว
นี่นี่ค่ะลักษณะนะคะ ประมาณนี้เลย
เดี๋ยวว่าหน้าให้เลย
ขึ้นเลยค่ะเอาเลย เนี่ยค่ะห้าร้อยต้นนะคะไปจังหวัดตรังอำเภอกันตังจังหวัดตรังนะคะ <laughs> ได้ไหม เอาเลยค่ะ นี่ลูกค้านะคะ นี่ห้าร้อยต้นตรงนี้จัดวางเรียบร้อยนะคะกำลังทยอยขึ้นรถนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะนี่ไม่เกี่ยวนี่คือลำไมหวานเสียบยอดนะคะจำนวน ไม่รู้กี่ต้นคัดเท่าได้นะคะมีเท่าไหร่เอาหมดนะคะยกหมดเลยแต่ไม่ใช่เจ้านี้นะอีกเจ้าหนึ่ง นี่ค่ะ
ของพี่ทักษ์เลยนี่
อืมของพี่ทักษ์ แล้วก็อันนี้ก็ นี่ค่ะ เป็นรถทึบนะคะ ต้นไม้ไม่ช้ำไม่เสียหายแน่นอนนะคะไปเลย